สวัสดีค่ะ มาเจอกันแอนนี้แล้วนะคะแอนแน่ค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดูรุ่น Cab ค่ะ เป็นรุ่น Xl Plus Sport นะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแอนแต่งอะไรบ้างเข้าดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากที่กระจังหน้าเลยนะคะ เป็น ฟอร์ด เป็นสีดำตัดแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ สามจุด built-in ให้เรียบร้อยเลยค่ะ มาด้านล่างนะคะ อันนี้คือครอบกันชนเข้าไปนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ เพื่อให้ดูสวยมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ built-in พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาที่ไฟค่ะ แอนครอบไฟหน้าให้นะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ มาต่อกันที่สกู๊ปกันเลยนะคะ สกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงแนบค่ะ หรือเขาเรียกกันทรงเตี้ยนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ไม่ได้ยกนะคะ ใส่ซุ้มล้อเป็นแบบ หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก แม็กขอบ สิบหก นะคะ เป็นลายดำดำด้านแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆ เป็นยาง all terrain นั่นเองนะคะ แล้วก็มาที่เบ้ามือนะคะ แอนก็ใส่ให้นะคะ กันรอยค่ะ กันสาดแล้วก็ราวหลังคาใส่เพิ่มให้ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ สติกเกอร์ค่ะ ลูกค้า request มาลายนี้เลยค่ะ เป็นคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ไฟท้ายค่ะ แอนครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ สวยมากๆ และเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะ มากับตัวรถอยู่แล้วนั่นเองนะคะ เป็นทรงนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นคำว่าสปอร์ตด้านท้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในของรุ่น Xl Sport กันค่ะ ตัว Xl Plus Sport นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้าไลนอนนั่นเองนะคะ อ่า ด้าน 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 ด้านหลังก็จะนั่งได้เยอะมากขึ้นนะคะ ลูกค้า จ้ะ มาต่อกันที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ คันนี้สามารถวางสายและรับสายได้ สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ จอเป็นจอ แปด นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto จ้า เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดจ้า ลูกค้าอยากแต่งนะคะ เรียบหรูดูดีนะคะ โทรหาแอนค่ะ ศูนย์เก้าแปด เก้าแปดสอง ห้าหนึ่งหกหก มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนขับไปส่งขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ